Tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
มาพบกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ กับสุดยอดความสวยงามนะฮะที่จับต้องได้นะครับสภายในช่วงกลางปีแบบนี้ครับรถครอบครัวค่อนข้างที่จะมีเอฟเฟกต์ สำหรับคุณลูกค้าหลายๆท่านไม่ว่าจะเป็นอย่างพนักงานบริษัทนะครับข้าราชการรัฐวิสาหกิจหรือจะเป็นอาชีพอื่นๆก็ตามนะฮะอยู่ในช่วงเริ่มต้นสร้างครอบครัวหรือว่าอยู่ในช่วงหนึ่งที่เราอิ่มตัวกับรถทั่วไปแล้วและต้องการเจ็ดที่นั่งใช้งานสักคันหนึ่งอันขอแนะนำคันนี้ครับสุดยอดอีกคันหนึ่งภายในเดือนสิงหาคมนี้และคู่ควรที่จะมีเจ้าของณตอนนี้ได้แล้วนะครับเรามาพบกับเจ้า TOYOTA FORTUNER สองจุดสี่ วี ครับปี สองพันสิบแปด ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อถามไม่ว่าจะเป็นคุณแม่ถามไม่ว่าจะเป็นภรรยาถามหรือว่าใครถามก็ตาม พี่ๆที่กำลังจะได้เป็นเจ้าของคันนี้บอกเขาไปก่อนล่วงหน้าได้เลยว่าคันนี้เป็นตัวโฉมดิสเบรกสี่ล้อ ซึ่งมันจะมีความแตกต่างจากตัวปีสิบหกสีบรอนซ์เงินที่ร้านเรามีก่อนหน้านี้จุดไหนบ้างอะไรบ้างเดี๋ยวจะแนะนำให้ดูแบบคร่าวๆแต่ต้องบอกล่วงหน้าเพราะแบบนี้นะครับคันนี้เป็นตัวรถเข้าใหม่ คันนี้เป็นตัวรถเข้าใหม่นะครับตอนแรกเนี่ยเราไม่ได้มีการสังเกตสีอะไรของตัวรถมากมาย เราดูกันแบบผิวเผินเลยนะฮะมองกันแบบบ้านๆเลยหลายคนจะมองว่าสีนี้เป็นสีดำถูกต้องใช่ไหมครับ เพราะว่าถ้าเกิดอย่างโดนแดดแบบเต็มกราฟเนี่ยคันนี้สีน้ำตาลลงเล่มว่าสีน้ำตาลตรงปกตรงรุ่นแน่นอนและตรวจสอบประวัติของตัวรถและรวมถึงตัวเลขไมล์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับตัวโฉมนี้ในด้านหน้าเราก็จะเห็นกันมาค่อนข้างเยอะนะครับกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่เป็นแบบโครเมียมไฟหน้าก็จะเป็นตัวโปรเจคเตอร์นะครับและก็ Daytime Running Light แต่สำหรับตัวตัดหมอกเนี่ยตรงนี้เดี๋ยวจะลองเปิดให้ดูนะครับเราจะได้เห็นกันแบบชัดเจนเลยว่ามันเป็นตัวหลอดแบบ อ่า แอล อี ดี หรือยังโอเคนะฮะสำหรับตัวโฉมปีสิบแปดเนี่ยเป็นตัวหลอดแบบ แอล อี ดี แล้วอันนี้คือทราบและเข้าใจกันดีเพราะว่ามันเป็นแบบนี้ครับถ้าเกิดช่วงปี สองพันสิบหก ปลายปี สองพันสิบห้า แล้วก็มาเป็นตัวปี สิบเจ็ด ยังเป็นตัวหลอดแบบฮาโลเจนอยู่แต่ถ้าเกิดเริ่มต้นด้วยปี สองพันสิบแปด แล้วไซส์เป็นตัวหลอดแบบ แอล อี ดี เรียบร้อย นี่คือความชัดเจนอย่างหนึ่งครับ และก็ตัวจุดแตกต่างอย่างหนึ่งสำหรับตัวบอดี้ด้านหน้า แต่ถ้าเกิดอย่างกล้องมองหน้ารถเซ็นเซอร์อะไรพวกนี้คือยังไม่ได้มีใส่มาให้สำหรับเครื่องยนต์ สองจุดสี่ วี แต่เราจะไปเจอกับตัวกล้องมองหน้ารถในรุ่น Legender กันอีกทีหนึ่งนะครับ คราวนี้เนี่ยเรามาดูตัวเครื่องยนต์กันบ้าง ถามว่าจะมีการเจาะรายละเอียดลึกเลยหรือไม่ไม่นะครับ เพราะว่าตัวรถเข้าใหม่ มาแนะนำให้ดูในเรื่องของสภาพก่อน ว่าความสวยงามเนี่ยที่อันบอกว่ามันจับต้องได้เนี่ย อันได้มาเนี่ยมันเป็นแบบไหน มันเป็นแบบนี้เลยนะฮะ ส่วนคราวนี้เนี่ยเราลองดูตัวคันหน้า เหมือนเดิมครับ สีมันแห้ง สีมันบาง แล้วก็เราจะเห็นได้เลยว่ามันจะมีการเหลื่อมล้ำระหว่างสีน้ำตาลกับสีดำแต่ถ้าเกิดอย่างคนที่มองแบบผิวเผินปกติทั่วไป ยังไงก็ต้องมองว่าเป็นตัวสีดำแต่มันไม่ใช่สีดำนะฮะ ตอนเนี้ยมันมีคราบเปื้อนฟงฝุ่นอะไรพวกนี้บ้าง อาจจะมองและไม่ค่อยชัดเจน เดี๋ยวตอนล้างเราจะพามาดูส่วนตรงนี้กันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่คราวนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นอย่างน็อตนะฮะ คันบนคันล่าง ตัวตะเข็บด้านข้างนะครับ รอยต่อรอยเชื่อมต่างๆ ของเดิมจากโรงงานทั้งหมด รวมถึงตัวน็อตซอกในที่ค้ำฝากระโปรง น็อตยึดฝากระโปรง ตัวรอยอาร์คปั๊มโตโยต้าใต้ฝากระโปรง ทุกอย่างเป็นอยู่จุดเดิมจากโรงงานทั้งหมด นี่คือสำหรับตัวเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตรครับ แต่สำหรับตัวขุมกำลังตัวนี้ยังอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อย นิวตันเมตรเหมือนเดิม แผ่นเพจอยู่ครบ สติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบ นี่แหละครับ สภาพรถเข้าใหม่ ที่อันได้มีการซื้อมาให้กับพี่ๆท่านได้เป็นเจ้าของ อันได้มาแบบนี้ แต่ถ้าเกิดพอล้างแล้วเราก็ทราบกันดีว่ารถก็ใหม่เหมือนกันทั้งหมด แต่ก่อนที่จะถึงกรรมวิธีตอนล้าง เรารู้หรือไม่ว่ารถเป็นมายังไง รถมีประวัติความเป็นมายังไง โครงสร้างรถสีรถตัวอื่นๆของตัวรถเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูตัวด้านข้างกันต่อครับสำหรับสีด้านข้างเนี่ยค่อนข้างเด่นในระดับหนึ่ง ตรงนี้เราจะเริ่มมองออกแล้ว ตรงนี้เราจะเริ่มมองออกแล้ว เพราะว่ามันเป็นส่วนที่โดนกระทบกับแสงนะตอนนี้นะครับ จะออกเป็นตัวสีน้ำตาลเห็นได้ค่อนข้างจะชัดเจน มันเป็นประกายมุกนะครับ ถ้าเกิดเรามองกันแบบใกล้ๆนะ ไม่ใช่สีด่างนะฮะ มันเป็นน้ำตาลประกายมุกนะครับ สวยมากนะฮะ ถือเป็นอีกสีหนึ่งที่เราไม่ค่อยได้พบเจอกันบ่อยนะครับ เพราะนั้นเนี่ยถามว่าเป็นตัวสียอดฮิต เป็นตัวสี standard ได้ไหม ถ้าเกิดคนที่ชอบดำอยู่แล้ว แต่อยากจะมีการปรับเปลี่ยนเพิ่มฟิวชั่นในการใช้มากขึ้น หรือว่าไลฟ์สไตล์ของเรามากขึ้น แนะนำเป็นตัวสีน้ำตาลแบบนี้ ถือว่าสวยมากนะครับ อันกล้ารับประกันเลยนะฮะ เข้ามาดูรถตัวจริงที่ร้าน ยังไงก็ต้องบอกว่าสวยแน่นอน ไม่ผิดหวังครับสำหรับคันนี้จะไม่เกิดขึ้นกับคุณลูกค้าที่กำลังสนใจ Fortuner คันนี้แน่นอนนะครับ ตัวล้อแม็กฮะเป็นตัวลายเดียวกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวขอบ สิบแปด นะครับ ยางดันลอปนะฮะ ตัวยางเนี่ยจะเป็นปี สอ องพันยี่สิบเอ็ด นะครับแต่ถ้าเกิดถามดอกเนี่ยเหลือเต็มๆนะฮะใช้งานได้อีกยาวๆ ข้างหน้าก็จะเป็นตัวดิสเบรกนะครับตัวอย่างระบบความปลอดภัยเนี่ย Fortuner ค่อนข้างที่จะได้เปรียบไม่ว่าจะเป็น safety ในเรื่องของตัวการใช้งานต่างๆ เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ มีมาให้ครบนะฮะแต่ส่วนของตัวคิ้วสีดำด้านตรงนี้ยังเหมือนเดิม ให้มายังเป็นเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวนะฮะจะอยู่ตรงกระจกมองข้างก็จะมีการตัดด้วยสีเดียวกับตัวรถครึ่งใบอันนี้จะเห็นได้อย่างชัดนิดนึงนะฮะเพราะว่ามันอยู่ส่วนในระดับสายตาของเราที่สามารถมองได้ไม่ต่ำมากนะครับกระจกบังลมหน้าซ้ายขวาทุกบานของเดิมทั้งหมดนะครับตัวเสาค้ำเอคู่หน้าแผงหลังเครื่องยนต์นะครับหรือว่าจะเป็นตัวเสาค้ำกลางก็จะเป็นของเดิมจากโรงงานทั้งหมดนะครับซึ่งอย่างตรงนี้เนี่ยเราจะมีการเช็คและก็ตรวจสอบรายละเอียดค่อนข้างที่จะเข้มข้นนะครับแน่นอนอยู่แล้วมันไม่ใช่คันละบาทสิบบาทหรือว่า สามสิบ สี่สิบ บาทไม่ใช่พวกนี้ถ้าเกิดตอนออกห้างป้ายแดงเราย้อนเวลากลับไปเป็นล้านครับ เป็นล้านครับล้านสี่อัพแน่นอนมีให้เห็น นะฮะเพราะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดอย่างราคาที่มันซอฟต์ลงมาแล้วเราจับต้องได้ง่ายขึ้นแต่ก็ต้องบอกนะสำหรับตัว Fortuner มันเป็นตามปกติแบบนี้มาตั้งนานแล้วนะครับเป็นรถที่ราคาค่อนข้างที่จะแข็งมาก ไม่ว่าจะเป็นตัวมือหนึ่งก็ยังมีคนใช้อยู่ไม่ว่าจะเป็นตัวมือสองก็ยังมีคนหาอยู่เพราะนั้นครับคันนี้กล้าพูดได้เลยว่าเราได้มาในสภาพป้ายแดงมือเปิดทั้งสี่บานก็จะเป็นแบบโครเมียมแล้วก็เส้นริ้วขอบกระจกนะฮะก็จะเป็นแบบโครเมียมลากยาวไปจนถึงตัวด้านท้ายนะครับถ้าเกิดจะเอาให้สวยกว่านี้หน่อยนึงนะหรือว่าให้รถมีมิติหน่อยนึงนะครับอันแนะนำว่าใส่ตัวกาบเนี่ยกาบข้อประตูเนี่ยเป็นแบบโครเมียมก็คือจบแล้วนะครับอย่างคิ้วกันสาดฟิล์มนี่ไม่ต้องยุ่งแล้วครับเพราะว่าตรงนี้มันเป็นฟิล์มทึบอยู่แล้วถ้าเกิดจะใส่เพิ่มเติมอีกสักนิดนึงน่าจะเป็นตัวคิ้วกันสาดนะครับและก็แหลกหลังคามีมาให้เหมือนเดิมนะฮะหลังจากเราดูตัวด้านหน้ามาแล้วมาดูตัวด้านข้างต่ออีกจุดหนึ่งครับนั่นคือตัวล้อหลังนะฮะแม็กไลเดียวกันยางตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ด เหมือนกันแต่ข้างหลังตรงนี้ก็จะเป็นตัวดิสเบรกแล้วนะครับเดี๋ยวสำหรับตอนที่รถมันเสร็จแล้วอีกรอบหนึ่งอันจะมาแนะนำว่าระหว่างเป็นหน้าดิสหลังดัมกับตัวดิสเบรกสี่ล้อชอบแบบไหนกันซะมากกว่าไม่ว่าจะเป็นขนาดความกว้างของจานไม่ว่าจะเป็นการทำงานของดัมไม่ว่าจะเป็นการทำงานของดิสเดี๋ยวสำหรับรอให้เสร็จคลิปหน้าเดี๋ยวจะมาเปรียบเทียบให้ดูกันแบบสดๆกันไปเลยเดี๋ยวไงรอติดตามดูกันได้นะครับแต่คลิปนี้ขอเน้นในเรื่องของสภาพรถเข้าใหม่ก่อนเดี๋ยวเรามาดูตัวด้านท้ายกันต่อครับสำหรับฝาท้ายเนี่ยมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างไหมไม่มี นะครับโคมไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกติแล้วก็ตัวไฟเบรกก็จะเป็นตัวหลอดแบบ แอล อี ดี นะครับข้างหลังเนี่ยแสงมันไม่ได้ส่องโดนกระทบมันจะเหมือนกับตัวสีดำเลยถ้าเกิดเราไม่ได้มองแบบใกล้ๆนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นระดับสายตาที่เราสามารถมองได้ตรงนี้จะเป็นสีน้ำตาลสวยเลยนะฮะเสาอากาศเป็นแบบครีบฉลามนะครับสปอยเลอร์แล้วก็ตัวไฟเบรกตรงที่สามนะฮะมีการตัดด้วยเส้นโครเมียมเหมือนเดิมนะครับแล้วก็คิ้วฝาท้ายก็จะเป็นแบบโครเมียมด้วยเช่นเดียวกันนะครับแน่นอนนะอีกหนึ่งจุดโดดเด่นนั่นคือประตูไฟฟ้า ใช้งานได้ตามปกติ ไฟส่องป้ายทะเบียนกล้องมองหลังนะครับตัวระบบไฟฟ้าสามารถเซตตั้งค่าความสูงได้ ถ้าเกิดอย่างนั้นเนี่ยร้อยประมาณร้อยเจ็ดสิบแปด ร้อยเจ็ดสิบเก้าเราไม่สะดวกฮะต้องก้มเฮ้ยมันเป็นไฟฟ้าทั้งทีทำไมถึงถึงยังต้องก้มอยู่ไม่ต้องเลยครับเราเพียงแค่กดปุ่มนี้ค้างไว้ ให้มันดังตึ๊ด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 แล้วเราก็ยกขึ้นได้เลย อ่า ประมาณนี้นะครับแล้วก็สภาพภายนงภายในอะไรพวกนี้เดี๋ยวเราค่อยเข้าไปดูกันอีกทีหนึ่งเซ็นเซอร์เนี่ยถามว่ามีไหมไม่มีนะครับ เพราะนั้นเนี่ยไม่เป็นไรมันมีตัวกล้องมองหลังมาให้สำหรับอย่างบางท่านที่เป็นมือใหม่หัดขับไม่ต้องกลัวว่ารถใหญ่แบบนี้เราอาจจะขับยากหรือว่าเราอาจจะขับลำบากสบายเลยนะครับและเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสำหรับตัวกล้องมองหลังปีสิบแปดเนี่ยจะแตกจากตัวปีสิบหกหรือไม่เดี๋ยวต่อไปเราเข้าไปดูภายในกันต่อครับ โอเคครับเราเข้ามาดูสภาพด้านในกันบ้างนะฮะสำหรับตรงนี้นี่อย่างที่ได้มีการเกริ่นไว้ในช่วงด้านหน้าว่าระบบความปลอดภัยและต่อด้วยตัวระบบเบรกตรงนี้เนี่ยแอร์แบ็กมีให้ด้วยกันเจ็ดใบอันนี้ยังเหมือนเดิมและเป็นสิ่งที่ต้องมีสำหรับ Fortuner ทุกคัน นะฮะความโดดเด่นของ Toyota เป็นความใส่ใจต่อผู้ขับขี่หรือว่าคนที่ได้เป็นเจ้าของตัวรถอย่างรถใหญ่แบบนี้หรือจะเป็น Revo เองก็ตามนะครับแล้วก็ตัวที่มันเป็นเก๊ะด้านบนเนี่ยนะฮะกล่อง cool box ผ้านี่ไม่ไม่มีรอยด่างนะครับสีไม่มีแตกนะผ้าไม่มีขาดนะฮะเป็นเหมือนคล้ายๆกับตัววัสดุเหมือนหนังเป็นแบบ soft touch นะครับแล้วก็เครื่องเล่นตรงนี้อันขอ ประทานอภัยโทษด้วยนะฮะลืมหยิบตัว เอส ดี card มาใส่ให้ถามว่ามีไหมมีนะครับ Fortuner ที่เป็นตัวท็อปทุกคันมีให้หมดไม่ต้องเป็นห่วงนะฮะแต่ก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะครับแล้วก็ อ่า เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ใส่ซีดง ซี ดี อะไรพวกนี้นะครับจอถือว่าสวยมากนะฮะแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นตัวเซ็นเซอร์แจ้งเตือน Airbag นะครับแอร์ก็จะเป็นแบบปรับออโต้นะฮะ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ช่องเสียบไฟหนึ่งรูอยู่ด้านใต้นะครับที่วางแก้วน้ำมีการตกแต่งด้วยลายไม้ฐานเกียร์นะครับตรงนี้ก็ด้วยเช่นเดียวกันแล้วก็ตัวเกียร์เนี่ยจะเป็นเกียร์ออโต้นะครับมีโหมด shift up shift down มาให้ด้วยถ้าเกิดอย่าง Fortuner นะให้ถามในความคิดอันเนี่ย มันขาดไปอย่างเดียวแค่นั้นเองครับก็คือตัวจอกลางที่เหลือเนี่ยองค์ประกอบในการใช้งานในชีวิตประจำวันมันค่อนข้างที่จะครบและก็ตอบโจทย์ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นตัวขุมกำลัง สองจุดสี่ กับรถเจ็ดที่นั่งเนี่ยถามว่าเพียงพอไหมเพียงพอนะครับ อย่างที่ผมบอกว่ามัน หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าก็จริง แต่แรงบิดมันกระโดดขึ้นมาอยู่ที่ สี่ร้อย นิวตันเมตร คราวนี้ความแตกต่างระหว่างหน้าดิสหลังดัมกับหน้าดิสเบรกสี่ล้อคือตรงนี้ครับ Eco Mode กับ Power Mode นะฮะมีการใส่ไว้อยู่นะตรงนี้นะครับ แล้วก็ถัดลงมาสักนิดหนึ่งจะเป็นตัวบล็อกช่อง สี่ ช่องไว้สำหรับใส่อุปกรณ์เพิ่มเติมอีกทีหนึ่ง แต่ Traction Control มีการย้ายมาอยู่ด้านหลังหรือด้านใต้ Eco Mode กับ Power Mode นะครับ ตรงนี้คืออีกหนึ่งจุดแตกต่างนะฮะที่ปัดน้ำฝนนะครับ อันนี้เนี่ยคือยังไม่สามารถออโต้ได้นะครับ แล้วก็หลังพวงมาลัยเนี่ยก็จะเป็นตัว Paddle Shift นะฮะบวกลบนะครับ เราสามารถ change เล่นเกียร์จากตัวพวงมาลัยได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวพวงมาลัยจะเป็นแบบ multifunction นะฮะมัลติมีเดีย ระบบคำสั่งเสียง กดเสียง ระบบคำสั่งเสียง กดรับโทรศัพท์ แล้วก็กดวางโทรศัพท์นะฮะฝั่งขวามือนี่ก็เหมือนเดิมนะฮะคุมจอ เอ็ม ไอ ดี ที่อยู่ตรงกลางมาตรวัด เป็นจอสีแบบ ที เอฟ ที อันนี้มันก็เป็นพันธุกรรมที่ต่อเนื่องมาอยู่แล้วจากรีโวตัวท็อปนะครับ แล้วก็ลำโพง tweeter คู่หน้า มือจับเสา A คู่หน้า แล้วก็กระจกนะฮะก็จะเป็นแบบปรับออโต้นะครับ มองข้างและพับกระจกมองข้างก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนถ้าเกิดการ control ตัวประตูไฟฟ้าด้านหลัง จะทำจากฝั่งด้านขวามืออันเท่านั้น หรือว่าฝั่งคนขับเท่านั้น เปิดปิดได้นะครับ แล้วก็ Engine Start กุญแจนี่ก็จะเป็นแบบรีโมททรงประมาณนี้เลย อันนี้คือเหมือนเดิมทั้งหมด แล้วก็ตัวเปิดฝาท้ายไฟฟ้า สามารถ control จากตัวรีโมทได้นะครับ แต่ถ้าเกิดอย่างรถล็อกอยู่เนี่ยไม่สามารถเปิดได้นะฮะ ต้องปลดล็อกแล้วก็ค่อยมาเปิดฝาท้ายอีกทีหนึ่ง ถ้าเกิดสมมุติว่าอย่างเราถือของพะรุงพะรังจะมาเก็บไว้ในรถอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ฝั่งคนขับนะฮะจะเป็นแบบปรับไฟฟ้า ตัวเบาะเนี่ยจะเป็นหนังสีน้ำตาลเหมือนเดิม เบาะเนี่ยนะฮะอันลืมไปอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดเป็นตัวใหม่แบบนี้ จะเป็นแบบปรับไฟฟ้าคู่หน้า ทั้งฝั่งคนขับและฝั่งคนนั่งข้างคนขับ นะครับ แต่ในเรื่องตัวสีตัวเบาะนี้ยังเหมือนเดิม ก็จะเป็นตัวสีน้ำตาลนะฮะ แล้วก็จะเดินได้สีเทานะครับ เบาะไม่มีแตก เบาะไม่มีขาด เบาะไม่มีย่น เบาะไม่มียับนะครับ สภาพการใช้งานค่อนข้างที่จะน้อยมากนะฮะ แล้วก็พวกแบบอย่างถุงพลาสติกที่บังแดดยังอยู่เลยนะครับ ไฟหน้าออโต้ได้ไหมโอเค กระจกแต่งหน้ามีไฟออโต้มาให้ครบ ไฟอ่านแผนที่เป็นตัวหลอดแบบ แอล อี ดี ไฟเพดานหลอดแบบ แอล อี ดี ปรับแอร์ตอนสองได้จากตัวเบาะตอนที่สองได้เลยนะครับ หรือว่าตอนสามด้วยเองก็ตามนะฮะ อีกอย่างนึงเนี่ยสำหรับตัวเข้าใหม่ครับปี สิบแปด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง รถสี่ปี คันนี้ไมล์แท้เดิมโรงงาน หกหมื่น โล เพราะนั้นครับนี่คือทั้งหมดของรถเข้าใหม่สำหรับตัว Fortuner อันไม่รู้ว่าพี่ๆเคยจะเห็นแบบนี้กันมาบ้างหรือเปล่า หรือพี่ๆท่านใดอยากจะสัมผัสในช่วงตอนที่ยังไม่ได้ล้างมั้งหรือเปล่า แต่นี่คือความเป็นจริงครับด้วยความสัตย์จริงอันได้มาแบบนี้จริง ๆ แต่ถ้าเกิดอย่างล้างแล้วรถทุกคันมันก็ต้องใหม่หมดอยู่แล้วถูกต้องใช่ไหมครับ แต่คราวนี้ใครจะกล้าเอามาให้ดูก่อนล้างหรือไม่ นี่แหละคือประเด็นสำคัญ เพราะนั้นคุณจะเห็น story ทั้งสองช่วง ไม่ว่าจะเป็นก่อนล้าง หรือว่าหลังที่มันล้างเสร็จแล้ว และเดี๋ยวสำหรับอย่างคลิปหน้าเราจะมาเจอกันระหว่างตัวหน้าดิสหลังดำดียังไง ดิสเบรกสี่ล้อดียังไง และแบบไหนคนจะนิยมมากกว่า และการทำงานมันแตกต่างกันไหม เดี๋ยวต้องมารอเจอกันคลิปหน้าอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเราไปสุบกันหน้ารถครับ แล้วบอกราคาสมัยนี้อีกทีหนึ่งไปครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยกันอีกคันหนึ่งสำหรับตัวรถเข้าใหม่นะฮะอันพยายามที่จะแนะนำตัวรถเข้าใหม่ให้ได้เยอะที่สุด แต่หนึ่งในคิงสำหรับกลางเดือนสิงหาคมแบบนี้ก็ขอแนะนำเป็นเจ้า สองจุดสี่ สีน้ำตาลคันนี้นะครับ มันคือความสวยงาม มันคือความลงตัว มันคือหลายๆมันคือหลาย ๆ อย่างที่เอามารวมกับตัวรถคันเดียว และทุกคน happy นะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับคันนี้อันตั้งราคาขายไว้อยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ย้ำอีกสักครั้งก็แล้วกัน เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ก้าวหน้า ก้าวไกล ก้าวไปตลอด เพราะนั้นครับ คันนี้อันทำให้ ออกรถศูนย์บาทได้ ใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลย มีแค่คันเดียวนะฮะ อันว่าเป็นอีกหนึ่งในคิงนะครับ เพราะนั้นถ้าเกิดใครหาตัวสีนี้โดยจำเพาะรีบติดต่อเข้ามาได้เลย ไม่ควรพลาดเป็นอันขาดนะครับ หรือในอีกอย่างกรณีหนึ่งอาจจะพูดไว้แบบโดยเบื้องต้น ถ้าเกิดอย่างคุณลูกค้ามีรถจะมา turn เป็น Fortuner ได้ไหม ได้ อันยินดีรับ turn รถทุกรุ่นและให้ราคาที่สูงที่สุดแน่นอน และเดี๋ยวคลิปหน้าเรากลับมาเจอกันใหม่นะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ